ประวัติหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้ม จันทโชติหรือหลวงพ่อเฒ่ายิ้ม เป็นพระเถราจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดกาญจนบุรี อดีตเจ้าวาดวัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พระเกจิยุคเก่าเป็นที่เลื่อมใสศรัทธามาก ต้นตำรับตะกรุดโลกธาตุอันลือเลื่อง และผู้สร้างพระปิดตาที่ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าชุดเบญจภาคีพระปิดตาของไทย นอกจากนี้ วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของท่านทุกประเภท ก็ล้วนทรงพุทธาคม เข้มขลัง และเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่นิยมสะสมและแสวงหามาตั้งแต่อดีตสืบมาถึงปัจจุบัน แต่ก็หายากยิ่งนัก ว่ากันว่ามีดหมอประจำพระองค์กรมหลวงชุมพรก็เป็นของท่านด้วย หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ท่านเป็นชาวบ้านวังด้ง ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เกิดวันอังคาร เดือน 5 ปีมะโรง พ.ศ. 2587 โยมบิดาชื่อ นายยิ่ง ชูชัญญะ โยมมารดามีชื่อ นายเปี่ยม ชูชัญญะ โดยทั้งสองท่านประกอบอาชีพค้าไม้ไผ่ โดยจะล่องไปขายที่ปากอ่าวแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ในวัยเด็กหลวงปู่ยิ้ม ท่านมีอุปนิสัยใจคอ เป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เป็นนักเลง พูดจริงทำจริง เด็กรุ่นเดียวกันหรือแก่กว่า ย่อมยกให้เป็นลูกพี่ ท่านได้เป็นกำลังช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพค้าไม้ไผ่ ล่องไปขายทางปากอ่าว จนคุ้นเคยกับชาวบ้านแม่กลองเป็นอย่างดี ในปีพ.ศ. 2407 หลวงปู่ยิ้ม ท่านมีอายุครบบวช จึงได้เข้ารับการอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับฉายาว่า จันทโชติ โดยมีพระอธิการรอดวัดทุ่งสมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ และอาจารย์แดงวัดเหนือ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์อิน วัดทุ่งสมอ เป็นพระอนุสาวาจาจารย์ เมื่อบวชเรียนหลวงปู่ยิ้ม ได้มาจำพรรษาที่วัดทุ่งสมอ เพื่อเรียนอักษรขอม ภาษาบาลี พระมาลัย พระเจ้าสิบชาติ ท่องสูตร สนธิ จนช่ำชอง สามารถท่องจำพระปาติโมกข์สวดได้ตั้งแต่พรรษาที่สอง จนพระอุปัชฌาย์หมดภูมิที่จะสอน พระอธิการรอดจึงได้แนะนำให้ไปศึกษาวิทยาคมกับพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญวิทยาคมหลายท่าน ในเขตพื้นที่เมืองแม่กลอง อาทิ หลวงพ่อพระประหลัดทิมวัดบางลี่น้อย เพื่อเรียนวิชาน้ำมนต์โภคทรัพย์และวิชาโหราศาสตร์ หลวงพ่อพ่วงวัดปากสมุทรสุดคงคา เรียนวิชาทำธง กันอสุนิบาตสายฟ้าฟาดและคลื่นลมในทะเล และวิชาลงอักขระหวาย นอกจากนี้ ยังร่ำเรียนวิชา มนต์จินดามณี เรียกเนื้อเรียกปลาอีกด้วย หลวงพ่อกลัดวัดบางพรมอัมพวา เรียนวิชาทางมหาอุด อยู่ยงคงกระพันและทำผ้าเช็ดหน้าเมตตามหานิยม หลวงพ่อแจ้งวัดประดู่เรียนวิชาทำน้ำมนต์ป่าผีและวิชาแพทย์โบราณ หลังจากได้เล่าเรียนวิชาต่างๆจนจบแล้วได้ข่าวว่า สำนักสงฆ์แห่งวัดหนองบัว มีปรมาจารย์ผู้เก่งกล้าคือ หลวงปู่กินซึ่งหลวงปู่กินท่านนี้เป็นพระอาจารย์ที่โด่งดังท่านได้บำเพ็ญวิปัสสนาธุระภายในถ้ำพุพระหรือถ้ำขุนแผน ซึ่งอยู่ในเขตบ้านหนองบัว จนท่านสำเร็จวิชาต่างๆมากมาย อาทิ วิชากำบังกายหายตัว วิชาแหวกน้ำดำดิน วิชาล่วงรู้การล่วงหน้า วิชาย่นระยะทาง วิชาทำของหนักให้เบา ซึ่งสามารถทำได้สำเร็จดุจผู้วิเศษเลยทีเดียว พระคณาจารย์จากทั่วสารทิศ ให้ความเคารพและเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์กันอย่างมากมายที่พอบันทึกได้เท่าที่ทราบก็คือ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยสมุทรปราการ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนครปฐม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐม หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรี โดยหลวงปู่ยิ้มได้ถวายตัวเป็นศิษย์องค์สุดท้าย ในปลายปีพ.ศ. 2416 ได้ศึกษาวิชาไสยเวทต่างๆจวบจนปีพ.ศ. 2418 หลวงปู่กิน ได้มรณภาพลงขณะมีอายุได้117 ปี วัดหนองบัวจึงว่างเจ้าอาวาสลงชาวบ้านจึงได้นิมนต์ท่านให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวในปีพ.ศ.
2420 ซึ่งหลวงปู่ยิ้มหลังจากได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา เกียรติคุณของหลวงปู่ยิ้ม เป็นที่เลื่องลือไปหลายหัวเมือง ทั้งเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่ในกรุงเทพ ได้ให้ความเลื่อมใส นับถือท่านเป็นอาจารย์ ขอเรียนวิชาแม้กระทั่งหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยังเคยธุดงค์มาอยู่จำพรรษาที่วัดหนองบัว เพื่อแลกเปลี่ยนสัพพวิชากัน หลวงปู่ยิ้มมีอุปนิสัยสันโดษไม่มักใหญ่ไฟสูง ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลและเป็นพระอุปัชฌาย์ มีคนบวชกับท่านเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญ ท่านได้ถ่ายทอดวิชาไสยเวทวิทยาคมให้กับลูกศิษย์ในยุคต่อมา จนกลายเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน อาทิหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว หลวงปู่ดีวัดเทวสังฆาราม หลวงปู่ใจวัดเสด็จเป็นต้น หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบเมื่อปีพ.ศ. 2453 สิริอายุรวมได้ 66 ปี พรรษาที่ 46 หลังจากนั้นตำรับตำราต่างๆของท่าน ก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว และสานุศิษย์ที่สืบทอดวิชาได้สร้างเครื่องรางเจริญรอยตามสืบมาจนถึงปัจจุบัน